สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องนางฟ้าพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินพามาอยู่ที่ศาลหนองหงส์นะคะ มาตามความฝันคุณแม่ฮีงนะคะ สุดแม่นเลยนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะคะ เข้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เนาะแล้วก็ไปบอกทางไลน์อีกนะคะ หกสี่สี่หก นะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะคุณแม่ฮีงนะคะ สุดแม่นนะคะ งวดนี้จะให้อะไรนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เอฟ ซี ตามด่วนๆเลยเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณแม่ฮีง
จ้ะ สวัสดีค่ะ
โอ้มาทีก็โค้งสุดท้ายอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ก็ไม่ติดธุระ
<laughs> ค่ะ
ซ่อมข้าว ดำนา
ค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่
หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่แล้วก็
ถ้าตัดตัดให้ก็ถูก หนึ่งสี่
ค่ะ ตัดให้ถูกอีก โอ้ยคุณแม่เข้ามาสองงวด
เข้าบ้านเลขที่เขาคนตาย
ค่ะ คนตายเนาะบ้านเลขที่หนึ่งสี่ห้าเนาะ
ใช่ ใช่ แล้ว แล้วใน ในไลน์กลุ่มแม่ก็บอก หกสี่ห้า
โอ้อ่า
แต่ถ้าตัดให้ก็ถูก
ค่ะหกสี่สี่หกเนาะคุณแม่เนาะอ่าอันนี้คือแบบว่าฝันฝันย้ำแบบว่าโค้งสุดท้ายแบบว่าไม่ได้มาลงคลิปแต่ไปลงทางไลน์ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ค่ะอ๋อสุดแม่นเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าแล้วงวดนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
งวดนี้ฝันว่าเก็บมะม่วงกับแฟน
ไปเก็บมะม่วง
ใช่
อืม
มะม่วงนี้ไม่รู้ของใครมันร่วงมาเต็มเลย เต็ม
ค่ะ
ใต้ถุนต้นไม้อะไร
ค่ะ
ทีนี้ไปก้มเก็บกับแฟน กบก้มแล้วก็เก็บเอา เก็บเอา แล้วก็มาใส่รถกระบะเจ้าของ
อืม อืม
แม่ก็ว่าเท้าได้หลายได้เยอะแล้ว พอแล้วแหละ แล้วเจ้าของเขาก็มาเขาบอกว่า เก็บไปเถอะ ไม่ว่าอะไรหรอก เพราะว่ามันร่วงไม่มีใครกิน
อืม
เราก็เก็บเอา เก็บเอา แฟนก็เก็บเอา เก็บเอา ใส่รถกระบะ
ค่ะ
แม่ว่ามันต้องมาเลขรถกระบะแม่อีกอะไร
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นมันห้าศูนย์สามเนาะมันออกตรงๆเลยอ่ะ
รถกระบะอีกแล้วนะคะ ค่ะห้าศูนย์สามตรงๆงวดนั้นเนาะ
ใช่
อ่า
แต่มันยังเหลือตัวข้างหน้านะ ยังไม่ออก
ค่ะ ข้างหน้าก็เลขอะไรคะคุณแม่
เจ็ดห้าศูนย์
อ๋อเจ็ดห้าศูนย์
ใช่
ค่ะโอ้ก็มีโอกาสเนาะท่านผู้ชม
ใช่ แล้วก็เจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกัน
นะคะ อืมเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะหนึ่งห้าศูนย์ก็ได้เนาะ
ใช่
อ่า ค่ะคุณแม่ แค่นี้เหรอคะคุณแม่
แล้วก็มีอันนี้เรื่องจริงเนาะ
เรื่องจริง อา
ใช่ เรื่องจริงแม่ไปนา ไปนาแล้วก็ยังไม่ได้ไปหรอก
อืม
ยางรถแตก
ค่ะ
ยางรถมอเตอร์ไซค์แตก
ค่ะ
ทีนี้พอปะอะไรเรียบร้อยแล้ว ไปนา
อืม
เอาก้าไปนา ไปตัวเงินตัวทอง อู้ ลำแขนนี่แหละ
โอ้ ตัวเงินตัวทองจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองอา
เดิน เดินตัดหน้ามอไซค์
ค่ะ
ตุ๊บตับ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 มาโอ้ยเราว่าโอ้เงินทองไหลมาเทมาเด้อ
<chuckles> ค่ะ
ตัดหน้ารถ
ค่ะ
พอกลับจากนามาบ้านอีกยางข้างหลังแตกรั่วอีกโอ้วันเดี้ยวกันแตกหน้าแตกหลัง
โอ ค่ะ
โอ้ยแม่ว่าทะเบียนรถจะมาอีกวะเนาะวันนี้
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะยางรถแตก
อันนี้เรื่องจริงด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ตัวเงินตัวทองตัดหน้าด้วย
ใช่
ตัวเงินตัวทองตัดหน้าก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นเงินเป็นทองเนาะ รถคันนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่แต่มันก็มาข้างหลังแล้วแหละสี่หก
อา สี่หก
มันยังเหลือข้างหน้ายังไม่ออก
ใช่ ใช่คันนั้นไหมคะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่คันนั้นแหละ
อ๋อ รถคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ทะเบียนอะไรคะคุณแม่
หกเก้าสี่หก
หกเก้าสี่หก นะคะ นี่ เต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ชัดเจนเนาะ ชัดเจนเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า
จ้ะ
หกเก้าสี่หก นะคะ โอ้ สุดยอดเลยคุณแม่ งวดนี้อาจจะมาได้เนาะ คุณแม่คุณแม่ชอบตัวไหนคะคุณแม่
ใช่ ไม่ไม่ชอบเก้าสี่
แม่ชอบ เก้าสี่ แต่ไม่ ไม่เอา หกสี่ แล้วนะ
ไม่เอาหกสี่
เพราะว่า หกสี่ ออกแล้วเนาะ
เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันอยู่แล้วแหละ
ค่ะ อุ๊ย หรือมันจะมาแบบกลับหัว อย่างงี้เนาะคุณแม่
ใช่ใช่
ก็มีโอกาสเป็นไปได้อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่เพราะมันเป็นเรื่องจริงเนาะ
อืม ค่ะ
อะไรวันเดียวกันจะแตกทั้งหน้าแตกข้างหลัง
ค่ะ
มันมันให้เราคิดเนาะว่าเออมันจะมาเลขมอเตอร์ไซค์อีกวะเนาะวันนี้เนาะ
อา เพราะว่างวดนั้นก็มารถยนต์แล้ว รถกระบะแล้วนะคะสาม
ใช่
ตัวตรงนะ
ไอไอไอออกศูนย์สี่หนึ่งน่ะรถมอเตอร์ไซค์ลูกชายอีกสามตัวตรงเลย
โอ้
แฟนก็เกือบถูกแต่โทรแล้วลูกชายไม่รับสาย
<chuckles>
พอได้คันใหม่มาแล้วรถ
ค่ะ
รถยังไม่ได้ใส่ทะเบียน
อ๋อได้คันใหม่มา
ทะเบียนมันอยู่อยู่ในบ้านนั่นแหละ
ค่ะ
แต่แฟนก็โทรหาลูกชายไม่ติดถ้าโทรติดก็
ค่ะ
แฟนก็ถูกอีก
ศูนย์สี่หนึ่ง นะคะโอ้
มันออกเลยเต็มเต็ม
โชคกำลังจะมาเนาะคุณแม่เนาะ
มันมากับทะเบียนรถ
ค่ะ
มากับทะเบียนรถประจำเลย
ค่ะ อืม โอเคค่ะ คุณแม่โชว์ตัวเลขเลยไหมคะ
จ้าโชว์เลยจ้า
โชว์เลย โชว์เลย เอฟ ซี จะได้แคปหน้าจอ แล้วก็ไปซื้อไปหากันนะคะ ยังทันอยู่เนาะ วันนี้วันที่ สิบห้า นะคะท่านผู้ชม
ยังทันอยู่จ้า
เช้า สิบห้า นะคะ แอดมินก็ อ่า หาแนวทางมาให้นะคะ
เป็นสบาน
แล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับ
ไป วัด
โบสถ์ อ่า วัดพันศรีนะคะ ในการสร้างโบสถ์วัดพันศรีเนาะ ก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
ก็ยังขาดงบประมาณอีกเยอะนะคะ อ่า มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับความฝันแรกของคุณแม่นะคะ เจ็ดห้าศูนย์ เนาะทะเบียนรถกระบะไปขนมะม่วง
ทะเบียนรถ ใช่
ขนมะม่วงก็คือได้
ได้เต็ม
ได้แล้ว
ได้เต็ม
อ่า ได้เต็มรถอีกนะคะ
อุ้มกับแฟนจน
อ่าอุ้มกับแฟนเนาะ
อุ้มมะม่วงใส่รถ
ได้เต็มเลยนะคะ ได้เต็มรถกระบะเลยนะคะ ได้ก็คือได้เนาะท่านผู้ชมเนาะอาจจะได้อีกนะคะเจ็ดห้าศูนย์นะคะหนึ่งห้าศูนย์นะคะอ่าคุณแม่ก็ตัดให้เรียบร้อยเลยเนาะ
งวดที่แล้วไม่ได้ตัด
งวดที่แล้วไม่ได้ตัดให้ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าถ้า
ใช่ ใช่
เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็สามารถตัดเอาเองได้เลยอย่างนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าห้าศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งห้านะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าต่อไปนะคะเลข
ใช่ใช่
อีกตัวหนึ่งนะคะหกเก้าสี่ก็เป็นทะเบียนรถคันข้างหลังนะคะ เนาะหกเก้าสี่หกนะคะแต่ว่าสี่หกมันออกไปแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่
ก็จะเหลือหกเก้าสี่นะคะคุณแม่ก็ตัดให้เป็นเก้าสี่
ใช่
เนาะสำรองหกเก้าไหมคะคุณแม่
ไม่ ไม่เอามันออกแล้ว
ไม่ชอบใช่ไหม
ถ้าใครชอบก็เอา
ใครชอบก็เอาเนาะ
ใช่
อ่า โอเคนะแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมนะคะงวดนี้คุณแม่จะแตกอีกหรือเปล่านะคะก็ มาเป็นทะเบียนรถเลยอย่างนี้นะคะก็มีโอกาสอีกนะคะท่านผู้ชมไม่แน่ไม่แน่
ไม่เนาะ
อ่าโอเคเนาะท่านผู้ชม งวดนี้มีลุ้นอีกนะคะ
มีรุ่นแหละ
มีลุ้นแน่ๆเลยเพราะว่า
ได้มะม่วงเต็มเลย
อืมได้อีกแล้วนะคะ ก็ลองไปซื้อไปหาดูเนาะท่านผู้ชมเนาะไปจับลอตเตอรี่ดูเนาะ อ่า โอเคนะคะ
คงทันมั้งเนาะ
ทันทันคุณแม่ทัน
อืม
นะคะก็
งวดที่แล้วไม่ได้ตัดสองตัวให้
ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะที่โอนมาร่วมสร้างโบสถ์กับคุณแม่ฮีงนะคะ เนาะ
ขอบคุณเอฟซี
ก็ ได้เป็นสะพานบุญเนาะ อ่าขอให้เฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะกับช่องนางฟ้าพารวยอีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะคุณแม่สำหรับแนวทางวันนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอเฮพร้อมกันหลังหวยออกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแม่ฮีงมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ